เนาะครับพี่น้องช่วงนี้กำลังเดินทางมาเนาะครับเพิ่น รอยพระพุทธบาทเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้แวะถ่ายรูปมีห้องน้ำไว้บริการเนาะครับ
มาที่ครับ ปูนปูปลา โอ้ยเนาะ ปูนปูน
ว่าสิเอาไม้เซลฟี่มานำอยู่
นี่บ่พระพุทธบาทนี่บ่ นี่ก็อยากเฮ็ดธงเลยเนาะ
บ่แม่นเสียงเครื่องบินใหญ่เนาะ
เออเสียงดังอีหลีเนาะ
เสียง เสียงใบพัดมันตีลมเนาะ
โอ้ใครเอาเขาเลี้ยวอยู่นี่หูเดี๋ยวลงมาจอด
บ่นะจอดนั่นก็ได้ตัวเนาะ
ว่าเขาขี่รถไปหุ่นเลยเนาะ
บ่ไปนาเขาเจ้าดอกนะ
รถไถเลยเนาะ ที่เขามาจอดนี่ นี่เจอผีใหญ่คักขนาดนี้ ร้อยพุทธบาท
นี่รอยพระพุทธบาท นี่ ตะภาพหิน อยู่หน้าเขาเจ้าบ่นี่
เรียกหอยตีนใหญ่ของเจ้าพ่อนี่บ่
รอยพระพุทธบาทนะครับ โอ้บ่ได้เอาเหรียญลงบ่ได้เอาใบแบ่งลงมานำเฮ้ย เนาะครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาเที่ยวเนาะครับอัน จังหวัดมุกดาหารเนาะครับพี่น้องเนาะ
กินชุม
โอ้เป็นวัดเลยนี่นะ นี่คือปิ่นใหญ่เนาะครับ
โอ้ยเห็นของ
บ่แม่นภาคเหนือเด้อครับพี่น้อง
มันหยอดโต๊ะเสียง หยอดแจ้งไป ลงไปเบิ่งทำทางลุมบ่ ทำใช้ มีทำเลยบ่ แต่ว่าถ่ายแน่หวัง
เป็นวัดเลยหลวงพี่
ถ่ายในจากสองภาพเนี่ย แจ้งจ้ะ
ถอนแสงว่ะ
ข้าจะแจ้งอีแหละของฉัน มันบ่เห็นมัน
เอาไหมเอาไหมไหม มันถอนแสงบ่เห็นหมากปิ่นว่ะ
บ่เห็นจ้ะ มันไกลโหดเนาะ
เสียงแบบปีนได้
เสียงขึ้นก็จะนี้เหมือนนี้เดี๋ยวลงทางอยู่นะ
อืม
มัน บ่ได้มันแซงบ่ได้ ปิ่นบ่เห็นซะ
คิดไว้ว่าได้จังนั้น
เนาะไปถือเสือกมาเนาะ
บ่เห็นหอมปิ่น ใครโอเห็นอยู่บ่
เป็นวัดนี่เด้อเบิ่งเขาเจ้าปั้น
นี่กำลังลงปิ่นเด้อเด้อพี่น้อง
เนาะพี่น้อง เบิ่งปิ่นเนาะไป
อืมนักไปเลย
วัดด่านพระอินทร์พุ่นนะไป
น่าต้องไปเบิ่งทำ
ไส
มีข้างลงทำเลยเขียนไว้อยู่
บ่
ย่างไปเบิ่งกัน
บ่เห็นวิวกันเนาะ มองสีจอดน้ำเฮาเลย ก่อนเลย เออสิไปตามปีนึงก็ได้หากันเลย
แม่น เนาะครับพี่น้อง
ทางเพิ่น ทางเนาะ เขาสิบ่ลงทางบ่
ไม่ได้อยู่ที่ว่าง โอ้นี่ใกล้นี่นี่
ยังอยู่บ่ใหญ่ ยังอยู่เนาะ แม่ ฮะ
บ่
ลงบ่
บ่บ่
ไปเจ้านอนอยู่ได้ เป็นหยังดอก
มาแวะเบิ่งนะ
มาแวะเบิ่งซื่อดอกบ่เคยเห็น ใหญ่เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้ว
บ่ ไปเราอยู่ผู้เดียวแล้วบ่
ครับอยู่ผู้เดียว
ไปย่างไปเบิ่ง
กินน้ำร้อนบ่
บ่แล้วย่างมาถามเราเบิ่งแล้ว ดินถามเบิ่งที่ดินเจ้าบ่แม่ใหญ่ครับ อึบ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 
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก มันดมเบิ่งซื่อ
เออมันต้องไปซื้อมามัน เขายานเขายาน มันครบ
ว่าสิมาด้านพระอินทร์นะว่าสิมาวัดด้านพระอินทร์เลยเห็นอันนี้คือเลยแวะมาเบิ่ง
เออเว้ยเขาไปขับ เขาเก่าของเราเปิดนี่เปิดประตูนี่เจ้า
อันนี้บ่ โอ้โห
โอ้ถาม
ของเก่าของโบราณว่าซั่น
บ่
เออเว้ยกดไป
ครับ
อ้าว
โอ
ของเก่าของโบราณ
้ แม่ใหญ่อยู่กับผู้ใดอยู่ผู้เดียว
อยู่กับตาตามัดเข้า
บ่
โอ้คน
มันเป็นดินของแม่ใหญ่บ่นี่
จ้า
โอ
ข้างในจะเฮ็ดรูป้ภาพจังยาเนาะเก็บไว้มันหลักเนาะ
อ่าน่ะเปิดประตูนะเปิดเข้าไปเบิ่งกัน
อ๋อ อาจารย์มนต์มนต์
บ่ บ่เคยมาเทื่อเขาขออนุญาตเด้อแม่ใหญ่เด้อ
อ่า
โอ้ให้ ให้โยม
เนี่ยเขาก็ขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาแต่
เออ
โอ้ของเก่าของ
น้ำ
โอ
แก่เนาะ
้ เบิ่งโอ้ย ถ่าย ทำด้วยนี่
เราไปทาง
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
ถ่าย
อ่าใช่
เอาไปลงเลย
นี่จะถ่ายแล้วบ่แม่นบ่ยะนี่
หมูบุญวาสนา
พระอะไรทำ จานไปดู
ถ่ายเลยเด้อู้จะถ่ายเลยได้
ทางทางพระเป็นหมอ
โอ้แจ้งขนาดไหม โบ่คักขนาด บ่เคยมาจากเทื่อโอ้มีบุญวาสนาแล้ว
เห็นป้ายว่าแวะเบิ่งเขาเลย
เคยมาเอาวัด
อาตมาก็เลย
บ่เคยมาจากเทื่อผมมีแต่ไปอั่น
วัด วัด ดันไหมครับไหม
ว่าว่าสิมาเบิ่งนี่แหล้วบ่เคยมาเทื่อดาพินก็บ่เคยมาจากเทื่อได้
เออ เอาอันนั้นปู่คืออาจารย์นั่ง
อืมบ่พูดก็ได้บ่
อืมบ่ปลูกก็ได้ดอกยาย
นั่นเนี่ย นั่นละ
โอ้คักกะลีว่ะ
บาทเก่าเขาเอาไปอัน
ของเก่าบ่ครับ
พูดเชียงใหม่พูด
โอ้
อาจารย์ยืมไป
โอ้
คนยืมไปสร้างวัดสร้างว่าคนว่า
ของเก่าของแก่เนาะ
เพิ่น บาทขุดได้อยู่นี่แหละอาจารย์
บาทบ่ครับ
บาทดิน
โอ้อันนี้มีแต่ของเก่าของแก่บ่นี่บ่อันอยู่ในรูปนี่นะ
จ้า แต่เขาก็ก็
โอ้ยเนาะมรดกให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะ
อันนี้ เขาว่าอันยังอันนี้เหล็กไหล อาจารย์มาจากนครปฐม
ใช้เหล็กไหลนี่บ่
เนี่ยพุทธเชนามอยู่
โอ้โอ้เหล็กไหล
คนว่าใหญ่ก็ว่านะ
เว้าตามเว้าตามเพิ่นเว้าเนาะ
โอ้ ย ใหญ่ก็ว่าไปนะตามมันละ
อืม
อืมเว้าตามเว้าเนาะ
แต่สิแม่นของเพิ่นนั่นแหล้ว
จ้า
เพิ่นผู้มีนิมิตมีอันนั้นเนาะอืม
พระอันเพิ่น ปั้นอันนั้นพระอันยังแหละ
อืม
อันนั้นเอาเหล็กอันนี้ดูดมันดูดเพิ่นเอาเหล็ก
อืม อยู่กับตาสองคนบ่
ยัง กับลูกลูกชายฮะมันลงเพื่อนพุ่นลงบ้านพุ่น
โอ้ มันเป็นดินของแม่ใหญ่เนาะนี่เนาะ
จ้า
อันนี้ถ้ำเด้นี่เนาะ
อืม
ทำ
ถ้ำตัวนี้เนาะ
อืม
อันนั้นทำเขาทำยังละ สมัยนั้นนั้นหลวงปู่ลาหลวงปู่
โอ้หลวงหลวงปู่หลาหลวงปู่หมันหลวงปู่อันนี้บ่
ยัง แต่เพิ่น นั่นละ เขาว่า
อืม
เขาเว้า แต่เขามา
จักปีแล้วตั้งมันนั่นยาย
ย้ายมาอยู่นี่แต่ปีสามหก
อืม
โอ้แต่กี้น่ะบ่ได้บ่ได้เป็นแนวนี้เนาะแต่ก่อนบ่ได้เป็นแนวนี้เนาะ
ตะกี้ พูนเฮ็ดเถียงอยู่พู
โอ
อืม
ไฟไหม้ดุตาหลงห่วย
้ บ่
ไปอยู่เถียงน้ำทิ้งนะยายกี่ข้านเฮ็ดเถียงนี่ได้หนิ
อืม
อืม
ไปไปอยู่ทำ อยู่ก็ให้ลูกให้หลานให้เหลนขุด
อืม
ตะกี้คันพุ่นแหละดินปุ๊
อืมบักหลายหนึ่ง
เทิงพุ่นดิน ดินแข็ง
อืม
คันมันวิ่งมาแต่มุกบ่อันนั้น เมื่อเช้านี่ นี่เถียงใหญ่อยู่หน้านี่
โอ้ยมาถนาจะสิมาแวะไหม
จ้า
บ่บ่จักเด้นี่แต่เห็นป้ายนั่นแวะถ่ายรูปเซลฟี่ว่าซั่นว่าไปเบิ่งไปแต่เฮาว่าซั่น
บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่
อืม
จ้า อันนั้นเพิ่นเอาบาทไม้มาอัน บาทเล็กบาทดินเพิ่นไปยืมไปอาจารย์
โอ้
ไปเชียงใหม่พุ่นเพิ่นเอาไปแล้วปีกายนี่ก็
โอ้ อืม
เพิ่นมีฤาษีบ่อยู่นี่บ่เพิ่นเป็นฤาษีบ่ผู้เจ้าของที่นี่เพิ่นเป็นฤาษีบ่
บ่เป็นคนธรรมดา
ที่ก็ไม่ใหญ่นี่เด้
นั่นนั่น
ที่
อืมแต่เจ้า
แหละนึกว่า
ที่เฮ็ดอัน
นึกว่าผัวแล้วเป็นฤาษีหวะ
บ่ มีแต่ว่า
ธรรมดาเฮานี่เนาะคนพระ
จ้าคนธรรมดา
ขุดอันนั้นพ่อ
แต่ว่าพอได้พอได้พ่อบัดนี้พอได้พ่อนี่ยาย
พระ ตาแล้วพวกที่เฮ็ดหน้าเฮ็ดให้เด้
เออ
โอ
อหง
้ แล้วเก็บไว้เนาะสะสมไว้เนาะ
บ่แล้ว พากันขุด
อืม
อันพระอันนั้นบ่มาจาก นครพนมมันน่ะเพิ่นว่าตาอยากได้พระอันบูชาอยู่บ่เพิ่นถามเพิ่นมาเห็นตอนแรก บ่ได้หยังเด้เอา
อืม
ปลากระป๋องห้างเฮ็ดอันเจกันสิกินเลย
อืม
เบิ่งเด้อย่างแล้วเบิ่ง
กิน กินกระป๋องอันกินอันนั้นบ่แล้วไปเอามาเฮ็ด เจกัน
โอ้เพิ่นนอนสวดสวดมนต์สวดหยังอยู่นี่เนาะ
บ่มีหยัง
คุณ
เพิ่
บ้านนี้
พ่ออยู่ทำมืด
นให้เนาะ
หมด
บ่แม่ใหญ่ซุมนี้ คุณพ่ออยู่ถ้ำนี่มืดบ่
อันชุมอันนะบาทอันหยังสร้างอันหยังอันน้อยๆอันนั้นก็พออย่างนี้
อืมเศษ
โอ้
มีแต่
ไทยเศษเฮ้ยเศษพวกมันบาทเก่าเลย
นั่นล่ะนั่นแหละบาทเก่าบาทอันนั้นขุดอยู่นี่ล่ะ
ขี้หินก็หินโบราณเนาะ
หยังที่ ห้อยพระบาทมี
ของโบราณ
เจ้าพญานาคอันนั้นมาแต่ เลิกมาใช้เขามาเห็นเขาอันน่ะ
ของเก่า
เก่าของโบราณ
เสียงหยัง
เชียงเขาจุดอันนั้นอยู่วัดอันนั้น
อืมเดี๋ยวพี่ลงป่า
<laughs> จุดอันนั้นอันหยังพระธาตุ
อืม
เขา ลางคนไปอัน พวงมาแต่เลิกมาแต่อันนั้นน่ะเขาถือเลขถือหยังก็จุดบนบานศาลเก้า
โอ้ โอ้
วัดนี่บ่วัดผมสิไปนี่บ่
นั่นแหละวัดอยู่นี่แหละไม่ขับเนี่ยนั่นแหละ
ด้านพระอินทร์นี่บ่ วัดด้านพระอินทร์นี่วัดแมงคับบ่เพิ่น
เออตะกี้ไม่ขับหลายๆคนมาเปลี่ยนใหม่คนมาอยู่เลยยันคนเปลี่ยน ดันพื้น
อาจารย์พลบ่ชื่อเพิ่นนี่
ยันคน
อ๋อ คนทางใดเพิ่นนี่
ทางนั้น นี่นะทางเรื่องบ้านอีหยังวะบ้านนั้น
อยู่เลิงนี่บ่
อยู่เรื่องหาจะอยู่บ้านอีหยังอยู่บ้านนอกบ้านอันนี้นะนอก
เลิงนกทาเฮานี่บ่
นั่นแหละ
อ๋อ
โอ้
ฝนตกนี่บ่เปียกเด้นี่เนาะ
บ่
เปียกดอก
บ่ได้เปียกแล้ว
ไปไม่ใช่บาทท่านสิ
จ้า
มาคือบ่เก่ง
เอาแต่บ่ไม้เจ้าพี่ว่าซั่นเด้อ